ไม่เห็นอะไรเลยเขาเขาจะไม่บอกไม่บอกอะไรเราทั้งนั้นนะ
ไม่เคยบอกว่าเป็นอะไรเลยมีแต่ปวดปวดท้องอย่างเดียว
ทำประกันไว้ตรงนี้ตรงนี้คือว่าสั่งหมดเลยอะค่ะ
มันอยู่ๆมันก็ปวดไร้สาเหตุ กินยาแก้ปวดแล้วอะไรกินเท่าไหร่ก็ไม่มีหาย กินยาอะไรก็ไม่หาย จนเดินไม่ได้ ป่วยมาป่วยมานานเป็นเป็นให้หายเป็นเป็นให้หายจนที่เรากินยามั่งไม่กินยามั่ง ออกงานโน้นออกงานนี้ หลายปีอยู่นะแต่ว่ามาที่มันรู้ตัวหนักสุดก็ประมาณสองปีไปหาหมอกี่ครั้งก็เป็นโรคกระเพาะ ไม่ได้ตรวจอะไรคือโรคกระเพาะเอายามากินก็แล้วกันเงี้ยแต่บวกก็ตัวเองไม่มีเวลาด้วยไงคือโรคกระเพาะก็โรคกระเพาะงกงานไงทำแต่งานกลัวแต่ไม่กล้าบอกใครไง ก็ไปหาหมอบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งตอนหลังนี่นอนหมอก็เอ๊ะทำไมมันถึงเนี่ยได้ไม่หายเงี้ยก็นัดไปฉีดสี ถึงได้รู้
ไม่เห็นอะไรเลยเขาเขาจะไม่บอกไม่บอกอะไรเราทั้งนั้นนะ เขาจะเฉยเพราะด้วยเหตุผลอะไรเขาก็ไม่รู้อะนะเขากลัวเราจะ เป็นห่วงหรือว่าเป็นทุกข์ ในเรื่องการเป็นของเขา
ไม่มีใครรู้หรอก พ่อก็ไม่รู้ เราเองก็ไม่รู้ อยู่เขาว่าเป็น ไม่เคยบอกว่าเป็นอะไรเลยมีแต่ปวดปวดท้องอย่างเดียว
แต่รู้ว่าเขาปวดท้องมาก แล้วมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อะมาพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไร จนกระทั่งแบบว่าเราต้องบังคับให้เขาไปหาหมอ แต่เขาก็แบบว่า เหมือนเขารู้ตัวแล้ว แต่เขาไม่บอกเรา
ทรมานมาก ทรมานมากๆไหนจะเรื่องทำใจ คือว่าถ้าไปเนี่ยคือกะว่าถ้าตายทางโรงพยาบาลจะต้องส่งเรื่องมาเองคือทางบ้านไม่มีใครรู้เลย ไปคนเดียวจนหมอบอกว่าไม่มีญาติเหรอ <laughs> ไม่มีค่ะ มีแต่ไม่อยากให้เขารู้แบบว่า พ่อแม่ก็แก่ใช่ไหมลูกก็อย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะให้เขามารับรู้เดี๋ยวเกิดเป็นอะไรไปอีกก็ต้องรักษาหลายคนไง อยากรักษาใจเขาตัวเราก็แย่แล้วเนี่ยจะพ่อกับแม่จะมาแย่พร้อมเราเหรออะไรเงี้ยอยากให้เขาอยู่นานๆ
จะคอยบอกว่าดูน้องดีๆนะอะไรนะ จะอยู่ไม่นานแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะทำประกันไว้ตรงนี้ตรงนี้คือว่าสั่งหมดเลยอะค่ะ เขาจะบอกแค่ตรงนั้น แล้วเราก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรเขาเลย และอย่างหนึ่งคือว่าหนูแยกครอบครัวด้วยแล้วไม่ได้อยู่กับเขาทุกวัน เขาจะไม่ค่อยคุยกับใครอะค่ะเพราะหนูเป็นคนโตด้วยเขาจะคุยให้หนูคนเดียวเพราะน้องชายเขาก็ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยค่ะน้องสาวก็ยังเล็กอยู่เขาจะไม่ค่อยคุยให้คนอื่นฟัง
มันสุดๆมันไม่มีความหวังแล้วมันมืดมนไปหมดแล้วไง คิดอย่างเดียวว่าเราต้องตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราคิดอย่างเดียวไง ว่าเราต้องตายแล้ว เราทำอะไรได้คือต้องทำตรงนั้นคือต้องไม่ให้มีปัญหาทีหลังเราแบ่งปันให้ลูกให้แม่แค่เวลาที่เราอยู่นิดเดียวเนี่ยทำยังไงให้มันดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องจัดการไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โรคมะเร็งนะครับเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกตินะของร่างกายจริงๆถามว่าเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากเซลล์ปกติที่เรามีกันอยู่นะครับแต่ว่ามันเกิดผิดเพี้ยนไปนะครับอาจจะด้วยยีนพันธุกรรมหรือว่าสิ่งที่เป็นสาเหตุใหญ่มากๆณปัจจุบันคือสิ่งแวดล้อมครับที่เราอาจจะควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอากาศน้ำหรือแสงแดดซึ่งเรารู้ว่าปัจจุบันโลกเรามีเนี่ยสารปนเปื้อนนะครับสารพิษจากสิ่งเหล่านี้เยอะมากนะครับจริงโรคมะเร็งก็คือพอเซลล์เรามีการผิดเพี้ยนครับนะแรกๆเราจะไม่สามารถตรวจวัดได้นะครับจนฝ่าเซลล์เนี่ยจะเติบโตแบ่งตัวเป็นพันล้านเซลล์นะเราถึงจะตรวจพบได้นะครับนะแล้วก็มีการแพร่กระจายลุกลามไปทำลายเซลล์ปกติของร่างกายด้วยความรุนแรงของโรคนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นที่ concern หรือตระหนักทั่วโลกเลยครับเพราะว่าเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกเลยนะฮะอย่างเมืองไทยนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยรองจากโรคหัวใจแค่นิดหน่อยเองแต่ทั้งสองโรคเนี่ยครับอยู่ในอันดับ หนึ่งในสี่ของโรคที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตทั้งหมดครับมะเร็งลำไส้นะครับนะ ปัจจุบันจะเห็นว่าอาหารการกินชีวิตความเป็นอยู่เราเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวนี้เราเริ่มทานอาหารพวกจังฟู้ดมากขึ้นนะฮะอาหารที่เป็นตระกูลแป้งที่ย่อยยากนะครับทำให้ลำไส้เราทำงานหนักขึ้นหรือเรามีการกินพืชผักผลไม้หรือแม้กระทั่งข้าวที่เราทานเข้าไปครับมีการสะสมของสารพิษและโลหะหนักมากขึ้นนะตรงนี้มีการทั้งการสะสมและหมักหมมในลำไส้นะครับมีทั้งการสะสมของสารพิษต่างๆนะฮะทำให้เมื่อลำไส้มีการอักเสบนะฮะการขับถ่ายยากขึ้นพร้อมกับการมีการติดเชื้อในลำไส้ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสาเหตุของการเป็นมะเร็งลำไส้ได้ทั้งหมดครับ
เพราะว่ามีญาติเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสองนะคะ
ระยะสอง
ค่ะ ก็เป็นมาประมาณหนึ่งปี แล้วก็พอดีได้รู้จักกับอูมิ แล้วก็ได้ยินว่าเนี่ยช่วยเรื่องมะเร็ง
อืม
ก็พี่เขาก็ไปหาหมอเนี่ย ทานยามื้อละ สิบเอ็ด เม็ดเช้า
สิบเอ็ดเม็ด
กลางวันสิบเอ็ด
อ๋อนี่แค่เช้า
เม็ด กลางคืนอีก เก้า เม็ด วันละ สามสิบเอ็ด เม็ด
โอ้โห
เยอะมาก ก็เลยแนะนำอูมิให้
พี่เป็นอะไรทำไมพี่หน้าเหลืองแบบนี้ทำไมพี่เดินไม่ไหวเหรอ บอกเออพี่ไม่สบายพี่ไม่สบายพี่ปวดท้องอะไรเงี้ยแกก็สังเกตมานานแล้วไงทุกพอถึงเวลาพักงานก็ไปนั่งอยู่ข้างในข้าวก็ไม่กินอะไรเงี้ยเป็นอะไรทำไมถึงไม่กินข้าว ปวดท้องกินไม่ได้ถ้ากินแล้วมันก็จะอ้วกออกอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออ เขาไปอบรมมานะเขาได้อาหารเสริมตัวนึงมา อยากทดลองกินไหมเราก็บอกไม่อ่ะเพราะว่าเราไม่มีตังค์แล้วว่าอย่างนี้ เราก็ปล่อยเหอะไม่เป็นไรว่าอย่างนี้ บอกกินเหอะได้กินอาหารเสริมตัวนี้ถ้าเราหาย เราก็จะมีบุญส่วนช่วยบุญด้วยว่าคนอื่นจะได้หายเหมือนกับเราที่เป็นเหมือนโรคเดียวกับเราที่หายแต่ถ้าไม่หายก็ไม่เป็นไร ชีวิตคนมีค่า ไม่ท้อจะดีขึ้นเขาว่าอย่างนี้ลองกินดู แต่เรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวหนูจัดการเองเขาว่าอย่างนี้แต่พี่ก็ไม่อยากกินนะพี่เสียดายตังค์ ทีก็ไม่กินแกก็โทรมาตอนเช้ากินหรือยังบอกยังเอากินเลยเดี๋ยวนี้นะแล้วโทรเย็นกินหรือยังอย่ายังไม่กินกินเดี๋ยวนี้นะแกจะบังคับให้กินตลอดเลยไงแล้วก็จะมาดูทุกวันเลย จะมาหาจะมาดูทุกวันเย็นมาหกโมงเลิกงานจะมาหาละมาดูแล้วกินหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่ามาคุยด้วยเดี๋ยวพอสามสี่ทุ่มแกก็กลับสามทุ่มแกก็กลับแกจะมาเป็นอย่างนี้ประจำ มาถามตลอด มันดีขึ้นเรารู้สึกเราไม่เพลียนะแล้วอาการปวดของเรามันก็ทุเลาลงทุเลาลงจนขนาดที่เราปวดแล้วนอนไม่ได้ต้องใช้น้ำร้อนกดต้องกินยาทีละหลายเม็ดเราก็ไม่ต้องกินบ่อยแล้วเราก็ไม่ต้องกิน หลายครั้งเราก็นอนได้ อาการท้องเสียเราก็ไม่ค่อยเป็น ปวดท้องก็ไม่ค่อยปวดมันทุเลาลงทุเลาลงอย่างเงี้ยคือว่าแผลดีขึ้นหดน้อยลงจากแผลเท่าถั่วเม็ดแดงนะเท่าถ้าเม็ดเล็กถั่วแดงอ่ะแล้วบวมอักเสบอยู่นะมีเลือดออกตอนนี้มันดีขึ้นแผลไม่ใหญ่เล็กลงเล็กลงแบบว่าดีขึ้นไม่มีเลือดออกจากเราฉี่ เป็นสี เลือดอันนี้ก็ปกติแล้วสีขาว แล้วอาการร่างกายเราก็กระชุ่มกระชวยขึ้นทำงานได้ปกติคนนู้นมาคนนี้มา ดีขึ้นดีขึ้นดีคนยิ้มดีใจก็บอกทำอะไรมาก็เลยแนะนำกิน ไปขายของใครเป็นอาการอะไรมาไปไปหาหมอมาก็ถามกันนะเป็นยังไงลองกินอาหารเสริมตัวนี้ไหมเราคิดถึงว่าเราเป็นตรงนั้นน่ะเราแทบจะเป็นบ้าเลยนะเป็นอย่างนั้นอ่ะคือแล้วยิ่งอยู่คนเดียวด้วยโอ้โหสุดๆเลยอ่ะรอดมาได้ยังไงคือชีวิตเราเนี่ยให้เป็นการกุศลไปเลยถ้าหายก็ดีไม่หายก็ได้รู้กันเลยว่ายาดีหรือไม่ดีฮอร์โมนดีหรือไม่ดีหรือว่าอาหารเสริมตัวนี้จะช่วยคนอื่นได้ไหมเผื่อจะได้ช่วยคนรอบๆได้ว่ามีโอกาสแม้จะเป็นแสงนิดเดียวก็ดีนะ
จะเศร้าอีกนานไหม จะหยุดจะท้อไปนานเท่าไหร่มันควรจะดีไหมหากเดินต่อและฝันให้มันไกลๆแค่ลองลุกขึ้นอีกครั้งต้องเริ่มที่ความหวังมองไปให้สูงที่พอปีนป่ายไม่ต้องตะเกียกตะกายแค่มองจุดหมายแล้วเริ่มเดินตามค่อยๆคิดค่อยๆทำแต่ต้องตั้งใจอีกครั้งเราจะต้องก้าวต่อสู้ต่ออย่าท้อเปลี่ยนแปลงหัวใจเริ่มที่ต้องคิดใหม่แก้ไขสิ่งที่พลาดไปอยู่ที่เราคิดถูกคิดบวกเห็นคุณค่าตัวเองและใครๆชีวิตจะเปลี่ยนไปโลกนี้จะเปลี่ยนไปพร้อมตัวของเรา